นี่ฝีมือ โอ้ งาไว้เตรียมมายาอยู่ ไม่ได้กันตั้งงาไว้
ของเอเอยู่
เออ ตอนนี้เราพนะ หาปลาครับ สวัสดีครับผมตี๋ใหญ่บ้านโคกเดี๋ยวมาหาปลานะครับ ไปหาปลาครับ ตรงนะ นี่ครับมองปลา ทีมงานคุณภาพเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานคุณภาพ
ทีมงาน ทีมงานคุณภาพบ่ ทีมงานปลาคอนบ่
ทีมงานประกอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ มือสังหารอยู่ในหนองน้ำแล้วมือสังหาร แต่เอาตัวปลานี่ไปใส่
ม่วนหุ่น
โอ้ นี่ฝีมือ โอ้ งาไว้เตรียมมายาอยู่ ไม่ได้กันตั้งงาไว้
ของเอเอยู่
เออ เราส่งผลงานลงด้วย
เตรียมของ
นี่ครับ
เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้อง
โอ้ฝีมือครับฝีมือ
ฝีมือฝีมือ
ปากขังไปเนาะ โอ้ขี้ตุ่ม โอ้ทีเดียวพอเลยครับ
โป้งเบิ้งเบิ้งเบิ้งกล่องไฟเด้อโป้งโป้ง
บ่บ่อะไรครับบ่อะไร
แค่เดียว นี่
บ่หน้าหน้าที่คือเบิ้งกล่องไฟ
บ่หลายพอแล้วดี
บ่ละบ่อะไรครับ
พอพอตัว
แค่เดียวพอเลย บาทเดียว นั่นคนวัน พาปิดจมูก
เนี่ยเดี๋ยวประมาณนี้เอง สอบถามผมเนี่ย
เป็นไฟจะคดละ
จังไดตัวใดเรียกออกจังได
เอาตัวน้อยก็ปล่อยตัวไว้กิน ปีลาตัว เอาปีลาไปเทศกาลหนาเม่นหนึ่งเม่นหนึ่ง
ดังเลยเด้อไฟน่ะไฟบ่ดังเลย
ปล่อยบ่นี่หรือจังได
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเนาะ
เอาตัวตัวง่าย
ฝีมืออุ่นด้วยเนี่ย ไม่เอา
บ่ได้บ่ได้เจตนาที่สิ โดนกินตม
ตัวบาทเดียวพอครับบาทเดียวพอ
ว่า
เอา